สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ วันนี้จะให้ดูเด็กดีทำความสะอาดนะคะ ตื่นขึ้นมาหนูดีก็จะทำอะไรเนาะปาดใบไม้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าหนูดีชอบทำความสะอาดเหรอลูก
ค่ะ
อ๋อเก่งจังเลย กินนมเรียบร้อย ปาดแล้วเอามาใส่ถัง ไหนหันหน้ามาหน่อยนี่
ดูในในถังสิคะมันได้เยอะ
อ๋อหนูดีฝาดได้เป็นถังแล้วเนี่ย เสียงนกร้องดีเลยเนาะหนูดีเนาะ
เสียงนกทำไมมันเหมือนนกต่อ
กุ๊ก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 
เป็นไก่อะ
จุกกู้กุ๊กกู้ อ๋อกินนมกับช็อกโกแลต เดี๋ยวไปถีบจักรยานไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูขับหนูขับเป็นแต่ว่ามือไม่ถึง
อ๋อ เมื่อคืนหนูที่นอนหลับปะล่ะ
หลับ หลับค่ะ
วันนี้หนูดีตื่นขึ้นมาก็มาฝาดหญ้าฝาด ใบไม้ใส่ถังเรียบร้อย เอาหัดไว้ใช่ไหม เวลาโตขึ้นแล้วหนูดีก็จะต้องทำด้วยตัวเองหมดทุกอย่าง
ร่วงอะไรกันอีกเนี่ย
ฮะ
ร่วงตลอดเลย
เออจริงๆใบไม้มันก็เขียวนะมันไม่น่าร่วงเลยนะ ดีนะตัดตัดแล้วมันชิดๆแล้วมันเขียวเป็นปุ่ม เดี๋ยวจะให้เขามาตัดอันนี้ต้นนี้ที่นี้ จะเอาไอ้นั้น จะเอาไอ้ ไอ้ ไทรเกาหลีมาลงจากตรงนี้ลงไปนะเพราะ เพราะว่าจะให้บัง ตรงนี้นะคะ ที่กรุงเทพมหานคร นะคะบ้านป้าอ้อมนะคะ เดี๋ยวจะมันมันโทรมอยู่เดี๋ยวจะ ให้ช่างมา ที่ตรงโทรมเลยไม่อยากถ่าย เดี๋ยวก็จะมาต่อเติมตรงนี้นะคะ ทำห้องตรงนี้นะคะ
ใบไม้ร่วงทำไมฝนตก
ทาสีใหม่เพราะบ้านหลังนี้สิบห้าปีแล้ว อยู่ที่อ่อนนุชลาดกระบังค่ะ แล้ววันนี้ก็มีหลานสาวสุดสวยมาฝาดใบไม้นะคะ ลูกสาวสุดสวยมาฝาดใบไม้นะคะ โอ้ย เก่งมากเลย มันเสียงปั๊มน้ำทั้งวันเลยคอยปั๊มมือนะ ผมสวยจริงๆ อนุบาลอะไรนะเนี่ยนะ
อนุบาลสามทับสอง
อนุบาลสามทับสอง หุ่นก็หุ่นหุ่นก็ดีนะเนี่ยหุ่นน่ะ เข้ามาโรงพยาบาลมาเลยหุ่นดีเลยใช่ไหม ก็วันนี้ก็มีกิจกรรมตอนเช้านะคะหนูดีก็มาฝาดใบไม้นะคะ หนูดีก็เป็นเด็กดีนะคะมาฝาดใบไม้ตอนเช้าฟังเสียงนกร้อง ที่ตรงนี้ที่ว่างที่ว่าจะทำ ต่อบ้าน เพราะไม่ได้อยู่นะไม่ได้อยู่ก็เลยต้องปูหญ้าเทียมจะได้ไม่รกก็เลยก็ดีคือปูหญ้าเทียมแล้วมันไม่รก ธรรมดาแล้วมาทีไรรกทุกทีเพราะเราไม่มีคนอยู่ แล้วก็สวัสดีบ๊ายบายพี่พี่ป้าป้าน้าอาก่อนลูก
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่